โอ้ แต่แนวได้ว่าปลาอันนี้เฮ้ย ปกติ
ปลาหยัง ปลาขะแยงแท้บ่
ที่ดึงมามันก็บ่ติดเลยล่ะ ปลาขะแยงล่ะ
ตัวน้อยโพด
ปลากินยา มันบ่หลุดดิ
บ่ใช่คือห้วยโป่งเด้ ห้วยโป่งปลาขะแยงตัวใหญ่เด้บ่ ห้วยโป่งนะ
เบ็ดก็สิจมแน่ว่าติ
โอ้ โตหัวใหญ่กว่าหัวปลามือนี่
ปลาขะแยงอะ
ครับ เอิ้นปลาขะแยงหยัง ปลาขะแยงโพติ
ปลาขะแยงตัวใหญ่
น้ำไหลบ่
อันน่ะ โอ้ น้ำแห้ง
พ่อทำยังไงมันดึงได้อะ
ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ กินอีกต่างหาก มากินกล้ามมันแล้ว
เวลามันตอดแล้วมันบ่ดึง มันบ่ติด
ปลาขาวน้อย
เออ
ปลาขะแยงมันติดอยู่
ปลาน้อยมันตอดนี่ค่อยๆ เนาะ
คนรอคลิปก็บ่ได้แล้ว ปลาบ่กิน
เอาไปไทยบ่ได้
ปลากิน มีคนบ่อยู่หน้าไฟนะ
ฮะ
หม่องน้ำตกมันมีคนบ่
เอ๊ะ บ่ได้มาทางนั้นน่ะ
เอา จะมาทางไหน เขาจะแล่นกลับมาสิ
เฮีย มาทางนี้
มาจากห้วยโป่งนั่นเนาะ
ครับ
ทำได้จักหน่อย มันสิได้บ่บูเบิ่งดอก บ่เป็นตาได้ให้ข้อยว่า นี่
เบิดนะ เบิดไปซื่อๆ โอ้โห
บ่แม่นปลารดดอกคนละ
แต่ว่ามันเป็นตามีปลารดที่ดี
ปลาขาวน้อยอีหลีนะ ถ้าชอบกินแย่เรื่องที่
นี่ก็คู่หนึ่งก็เบิดเด้อ เงี้ยแบบ
ถ้าได้นี่ปิ้งไป
เอาได้ก่อนนะ ได้ก่อนนะ
ซากไปดิ
แน่ แน่
คืออะไรเนาะ ดึงขึ้นมาเป็นปลารดสิว่าจังได๋
ปลารดใหญ่อะเนาะ
ก็ลองขายของออนไลน์ให้เบิ่ง
หึ
อันโพสต์ขายช่วยเขานะ
โอ้ เฮ็ดมาเบิดละ
เฮ็ดได้บ่สำเร็จจักเทื่อ
เคยไปเฮ็ดอันในบริษัทใหญ่มาแล้ว
เรื่องแล้ว เป็นไง บ่คือติ
บริษัทแฟก
เขาเจ้าขายยังไง ของออนไลน์เขาเจ้าคือได้เงินกันเนาะ
เขาโพสต์มาเขาคือได้หลาย ได้อาทิตย์ละเท่านั้นเท่านี้
บ่คือ ปีนี้ปลาว่าหมานอีหลี หน้าแซงเป็นจั่งใดคือมีคนตกวะ
หึ
หน้าแซง
เอ๊ยยังบ่เห็นน้ำก็แห้ง
โอ้ ไปเชียงราย
บ่ได้แวะเบิ่งอะ มีแต่ใยหยังใย
ไม่จอยบ่ เนี่ย
แม่น
ไม่จอยกับหลานบ่
แม่น
<laughs> ไปนำกันนั่นแหละ ปลาหม้องใดอยู่หม้องใดเรารู้เบิดมาบอกเฮาไปเฮาไปบ่เป็น
รู้ฮอดอันท่าบักกล้วยท่าขาว
เออ
ขาวท่ากุกแก่ท่าโกบ่
แม่นตัว บ่คือดอกอ้ายเอ้ยเนาะมัน เนาะ ไปก็คร้านตัวนั่น
เฮ้อ
ห้องเอ้ยแล้วคนถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปมื้อนี้น่ะแย่ที่สุด
บ่มีแนวส่งเขาเลยแม่นบ่ บ่มีแนวโพสต์เลยแม่นบ่
ส่งได้บ่
เนี่ยเนาะ
เฮ็ดให้เขาเบิ่งเขาเบิ่งเบิดน่ะ
บ่ไปตกสา คันตกสาสิได้อยู่นั่นล่ะ
โอ้ปลามันก็อออยู่หั่นเนาะ
ฮะ
ปลามันก็อออยู่ในหั่นเนาะในสระหั่น
อยู่ไส
บ่ไปลองเบิ่ง
อืม
ไปได้สักลงอันนะว่าเขากิน
เราอยู่แต่กับที่แล้วว่ะ
ก็ตอดก็ดึงบัดเล่นบักตอดเอา พุ่นนะกินอย่างเดียวนะ
มันยากเว้ย
ปลาซิวน้อยบ่
แม่น
นะ
กินก็บ่เข้าปากเลย
ไปใต้น้ำตกเบิ่งเขาว่าเขา
น้ำมาวะเนี่ย น้ำมาเลียดจ้ะ
ใต้น้ำตกทางที่เป็นปลาดุกปลาหยังกินของเฮาเด้
แม่นนี่ปลาดุกปลาหยังจ้ะ ไปไปไป